สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้รายวิชาทัศนศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เราจะมาเรียนในเรื่องของการจัดองค์ประกอบศิลป์ ในเรื่องความกลมกลืนนะคะ ขอเชิญพบกับความกลมกลืนได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนมาทำความรู้จักกับความกลมกลืนก่อนนะคะ ความกลมกลืนคือลักษณะของความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกัน ซึ่งจะมีลักษณะเป็นลักษณะเดียวกันกับ ในเรื่องของความเป็นเอกภาพนะคะ ซึ่งมันจะทับซ้อนกันในทั้งในเรื่องของความเป็นเอกภาพและความกลมกลืนนะคะ ความหมายของความกลมกลืน ความกลมกลืนหมายถึงการประสานเชื่อมต่อ หรือการทับกันของรูปลักษณ์ แสง เงา น้ำหนัก หรือวิธีการจัดการให้ประสานกลมกลืน เป็นเรื่องราว เป็นพวก เป็นหมู่ หรือลำดับกันให้เกิดความเหมาะเจาะ สวยงาม ซึ่งมองดูแล้วไม่ขัดตา ไม่มากเกินไป ประโยชน์ของความกลมกลืน คือการใช้ความกลมกลืนเป็นตัวกลาง หรือเป็นตัวเชื่อม ทำให้สิ่งที่มีความขัดแย้งกัน หรือที่มีความแตกต่างกัน มาทำให้เกิดความสัมพันธ์กันได้ เช่น ตัวอย่างของสีขาวกับสีดำนะคะ เป็นสีที่ตัดกันอยู่แล้ว ซึ่งมันจะมีความขัดแย้งกันมาก เพราะมันเป็นสีคู่ตรงข้าม แต่ถ้าเรานำสีเทา หรือน้ำหนักอ่อนแก่ระหว่างสีขาวไปจนถึงสีดำมาเป็นตัวเชื่อมนะคะทำให้สีขาวและสีดำเนี่ยมีความกลืน ตั้งแต่สีดำ สีดำอ่อนๆนะคะ สีเทา สีเทาอ่อน มาจนถึงสีขาว มันจะเกิดความกลมกลืนในการไล่น้ำหนักสีนั่นเองค่ะ ในทางทัศนศิลป์เราได้แบ่งความกลมกลืนออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่ 1 เราเรียกว่าความกลมกลืนด้วยส่วนประกอบของทัศนธาตุ ประเภทที่ 2 เราเรียกว่าความกลมกลืนกันทางความคิด และประเภทที่ 3 เราเรียกว่าความกลมกลืนกันตามธรรมชาติ เรามาเรียนรู้ในหัวข้อที่ 1 กันได้เลยนะคะ ประเภทที่ 1 เราเรียกว่าความกลมกลืนกันด้วยส่วนประกอบของทัศนธาตุ ได้แก่ ความกลมกลืนของเส้น รูปร่าง รูปทรง น้ำหนัก แสง เงา สี พื้นผิวนะคะ ประเภทที่2ที่เราเรียกว่าความกลมกลืนทางความคิด ได้แก่ความกลมกลืนของความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน ทั้งในด้านของเรื่องราว เนื้อหา เทคนิค และรูปแบบในทางศิลปะนะคะ ต่อไปประเภทที่3เราเรียกว่าความกลมกลืนตามธรรมชาตินะคะ ได้แก่ความกลมกลืนตามธรรมชาติ ตามสิ่งแวดล้อม ทั้งที่มีชีวิตไม่มีชีวิต แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเหมาะสมกลมกลืนนะคะ ความกลมกลืนประเภทที่1นะคะ ซึ่งเป็นความกลมกลืนในส่วนประกอบของทัศนธาตุ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ 1.1 การสร้างความกลมกลืนในทางเดียวกันนะคะ ซึ่งมีตัวอย่างให้ดู เราจะ ใช้เส้นหรือใช้ส่วนต่างๆก็ได้ค่ะ นักเรียนสร้างให้ไปหันหน้าไปทางเดียวกัน หรือ เดิน ไปทางเดียวกัน เดินต่อกันแบบนี้ก็ได้นะคะ จากภาพนี้นะคะ เป็นการจัดความกลมกลืนด้วยเส้นนะคะ ซึ่งเป็นการเรียงไปในทางเดียวกันนะคะ แล้วก็หันหน้ามาชนกันค่ะ ภาพนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นการจัดความสมดุลไปในทางเดียวกัน คือเป็นการ หมุนเส้นนะคะ เป็นลักษณะของวงรี เข้าไปจากข้างนอกเข้าข้างในไปเรื่อยๆนะคะ ไปทางเดียวกันจนถึงจุดสุดท้ายนะคะ ต่อไปข้อ 1.2 การสร้างความกลมกลืนด้วยรูปร่างนะคะ นักเรียนจะสร้างรูปร่างอะไร นักเรียนก็เอารูปร่างนั้นนะคะ มาวาดซ้ำๆหลายๆรูป แล้วก็มีการจัดวางนะคะ ให้มันพอเหมาะพอดีนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปค่ะ นี่คือรูปร่างนะคะ เป็นรูปของวงกลม ซึ่งเป็นรูปของผลไม้ มีการจัดวางนะคะ ให้พอดี แล้วก็มีความกลมกลืนกันนะคะ ดูแล้วไปในทางเดียวกันค่ะ สำหรับข้อ 1.4 นะคะ เป็นการสร้างความกลมกลืนด้วยสี ซึ่งสีที่เราใช้ในนี้จะเป็นสีโทนม่วงนะคะ ซึ่งจะมีม่วงเข้มนะคะ ม่วงอ่อนม่วงเข้มเพื่อให้เกิดความกลมกลืน แล้วก็เกิดความสวยงามนะคะ สำหรับข้อ 1.5 นะคะ เป็นลักษณะของความกลมกลืนด้วยพื้นผิว ตัวอย่างที่1นะคะ เป็นพื้นผิวซึ่งมีลักษณะของความเป็นเหลี่ยมนะคะ มีความเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมเล็ก สี่เหลี่ยมใหญ่ หลากหลายสี่เหลี่ยม ซึ่งมันก็มีความใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนตัวอย่างที่2ค่ะ เป็นลักษณะของพื้นผิวนะคะที่หยาบนะคะ มีการวาดภาพโดยใช้สีให้เป็นลักษณะของพื้นผิวที่หยาบนะคะ ก็เป็นเรื่องของการสร้างความกลมกลืนด้วยพื้นผิวค่ะ ข้อ 1.6 เป็นการสร้างความกลมกลืนด้วยแสงเงาค่ะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เป็นการวาดภาพรูปทรงต่างๆ แล้วก็มีการกำหนดแสงเงาเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็มีการจัดเรียงให้เป็นกลุ่มนะคะ ซึ่งเป็นการสร้างความกลมกลืนในรูปแบบของ การวาดภาพรูปทรง น้ำหนักแสงเงานะคะ ข้อ 1.7 เป็นการสร้างความกลมกลืนด้วยสี ในที่นี้จะเป็นผลไม้นะคะ หรือเป็นลูกมะเขือเทศนะคะ ซึ่งใช้สีแดง มีความแดงมาก แดงน้อยนะคะ แล้วก็มีความกลมกลืนกันนะคะ ในเรื่องของสีในทุกๆผลนะคะ หัวข้อที่2นะคะ ความกลมกลืนในด้านของความคิด ได้แก่ ความกลมกลืนของความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน ทั้งในด้านเรื่องราว เนื้อหา เทคนิควิธีการรูปแบบในงานศิลปะนะคะ ซึ่งมีความหลากหลาย แต่เราเอาความหลากหลายเนี่ยค่ะ มาสร้างให้เกิดความกลมกลืน เป็นเอกลักษณ์ของศิลปินนั้นๆได้นะคะ สำหรับข้อ 2.1 นะคะ ความกลมกลืนในด้านความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ด้านเนื้อหาเรื่องราวของศิลปินแต่ละท่านนะคะ ซึ่งใน2รูปนี้นะคะ เป็นลักษณะเรื่องราวเดียวกันนะคะ แล้วก็มีการออกแบบนะคะ ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์โดยศิลปิน ซึ่งดูไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีเนื้อหามีเรื่องราวเดียวกันนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิควิธีการต่างๆ เพื่อทำให้มันเกิดความสมบูรณ์ แล้วก็มีความสวยงามขึ้นนะคะ ข้อ 2.2 ความกลมกลืนในทางความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินในด้านเทคนิคและรูปแบบทางศิลปะนะคะ ทั้งสองอันนี้นะคะ เป็นเทคนิคประจำตัวของศิลปินแต่ละท่านนะคะ ท่านที่1จะเป็นการวาดภาพในรูปการ์ตูนนะคะ ซึ่งจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของศิลปินของแต่ละท่าน ส่วนรูปที่2นะคะ ก็จะใช้เส้นนะคะในการวาดภาพนะคะ เป็นลักษณะของการเอาเส้นมาสร้างเป็นต้นไม้ เป็นรูปต่างๆ เพื่อให้เกิดเรื่องราวนะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน แล้วก็ใช้เทคนิควิธีการที่แต่ศิลปินแต่ละท่านสนใจนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็ยังอยู่ในหัวข้อ 2.2 นะคะ เป็นเทคนิควิธีการของศิลปินแต่ละท่านนะคะ ในรูปแรกก็จะเป็นการนำเส้นโค้งนะคะ แล้วก็ลายเส้นต่างๆ มาวาดให้เป็นรูปภาพนะคะ ส่วนแบบที่2นะคะ การใช้เส้นน้ำหนักแสงเงานะคะ สร้าง เส้นให้กลายมาเป็นมือของคน แล้วก็มีการให้น้ำหนักให้เงาเข้าไปนะคะ ในส่วนที่ใกล้กับมือ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนมีความลึกนะคะ แล้วก็ใช้เส้นมาตัดด้านบนนะคะ เส้นตรงนี้ก็มีเส้นตรงกับเส้นโค้ง ในส่วนของเส้นโค้งก็คือเป็นส่วนของมือ มันให้ความลึกนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามือเนี่ยสูงขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะเป็นความกลมกลืนในแบบที่3นะคะ ประเภทที่3นี้เราเรียกว่าความกลมกลืนตามธรรมชาตินะคะ ได้แก่ความกลมกลืนของสิ่งแวดล้อมทั้งที่มีชีวิตไม่มีชีวิต แต่สามารถอยู่ร่วมกันในธรรมชาติได้อย่างเหมาะสมกลมกลืนนะคะ ข้อ 3.1 เป็นลักษณะของความกลมกลืนตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของผลเป็นผลไม้ที่มีลักษณะเป็นพุ่มนะคะ อันแรกก็คือเป็นมะเขือเทศ อันที่สองนะคะก็คือลูกทับทิมนะคะ มีความกลมกลืนพอเหมาะพอดีนะคะ พอดีกับองค์ประกอบของกระดาษนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวไปในทางเดียวกันนะคะ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ รูปนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นรูปดอกไม้นะคะที่อยู่ในทุ่งหญ้า แล้วก็ดอกไม้ที่ขึ้นอยู่บนต้นไม้นะคะ คืออยู่ที่ตอของต้นไม้นะคะ เป็นการจัดความกลมกลืนในรูปแบบของธรรมชาตินะคะ ดูแล้วสบายตา ให้ความรู้สึกบ่งบอกถึงธรรมชาติค่ะ ต่อไปเป็นลักษณะความกลมกลืนตามสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นลักษณะของ สิ่งแวดล้อมที่มีทั้งบริบทของธรรมชาตินะคะ แล้วก็รูปแรกก็เป็นรูปของทะเล ในทะเลนี้ก็จะมีเรือนะคะ ซึ่งเรือนี้จะอยู่เหมือนกับว่าเอามาเกยตื้นเอาไว้นะคะ เพราะว่าที่ในทะเลมีคลื่นนะคะ ส่วนรูปที่2ค่ะ มันให้ความรู้สึกสบายๆ ดูแล้วมันเหมาะเจาะพอดีนะคะ เป็นลักษณะของ การจัด องค์ประกอบนะคะ ก็คือเราจะเห็นว่าจะมีเก้าอี้ มันให้ความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ซึ่งเก้าอี้นี้เป็นเก้าอี้ที่นั่งริมทะเล แล้วก็มีดอกไม้สวยงามนะคะ ซึ่งเป็นการเอาหลายๆสิ่งที่ไม่เข้ากัน แต่ว่าเอามาจัดให้เป็นองค์ประกอบของทะเลนะคะ มันให้ความรู้สึกสบายๆนะคะ เหมาะกับองค์ประกอบของทะเลค่ะ นักเรียนได้ดูรูปแบบของ ความกลมกลืนนะคะ ทั้ง3ประเภทไปแล้วนะคะ ซึ่งแต่ละประเภทก็จะมีการแยกย่อยในแต่ละประเภท ซึ่งมีเนื้อหามีรูปแบบให้นักเรียนดูไปหมดแล้ว ต่อไปค่ะ เราจะมาทำใบงานกันนะคะ ใบงานที่ 1 เรื่องความกลมกลืน คำชี้แจง ให้นักเรียนเลือกวิธีการจัดความกลมกลืนที่นักเรียนชอบมา 1 วิธีนะคะ แล้วก็ให้วาดภาพลงไปในกระดาษ A4 ระบายสีตามจินตนาการของตนเองนะคะอ๋ออย่าลืม เราเขียนวิธีการจัดความกลมกลืนด้วยนะคะว่านักเรียนเลือกวิธีไหน เอามาแค่ 1 วิธีค่ะ ซึ่งเรามีวิธีหลากหลายมาก มี 3 ลักษณะด้วยกัน แล้วก็ในแต่ละลักษณะก็มีการแยกย่อยออกไปอีกนะคะ นักเรียนจับมาแค่ 1 วิธีเท่านั้นนะคะ ค่ะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำงานชิ้นนี้นะคะ ค่อยพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ